สวัสดีครับผมวันนี้ผม Nominasai นะครับผมและวันนี้ก็มาเล่นเกมเศรษฐีกันอีกเช่นเคยนะครับผมเพราะว่า ไม่ค่อยอยากจะเข้า Ranger สักเท่าไหร่แล้วนะครับผม วันนี้ก็วันที่ 11 นะครับผมวันนี้เขาแจกตำนานคีมูนมาเล่น 3 วันเลยนะครับ รอดูกันเลย ซึ่งคอนเทนต์ในวันนี้ของเราเราจะทำการเปิดแพ็คที่มันจะให้แบบ ตั๋วกาชาอะไรเอ้ยไม่ใช่ตั๋วกาชา ให้ตัวละครกับจี้มานะครับ ซึ่งมันเป็นการล็อกอินนะครับดูดิ ผมดองไว้นะครับ มาเปิดในคลิปนี้เลยนะครับเราเริ่มจากตั๋วสุ่มจี้เครื่องราง S กันเลยนะครับ มา ไม่รู้ว่าจะได้ของดีหรือเปล่านะครับ แป๊บหนึ่ง โอเคขอให้ม้วนคัมภีร์นั้นไม่ออกมาก็พอนะครับลุยกันเลย ดูครับได้อะไรครับ ป้าบ ดูเท่นะเนี่ย รองเท้ากระโดดสีทองได้รับฮะ ใน turn ของฉันเมื่อตกพื้นที่ฝ่ายตรงข้ามโอกาส 31% ได้รับเงินเดือน 3 เท่า และเรื่องเคลื่อนย้ายทันทีภายในแถว skill ดูดีอยู่นะ มี รับเงิน 3 เท่าอะไรทำนองนี้นะครับ มา ยังมีอีก ยังมีอีก <laughs> ยังไม่หมดนะครับ อันนี้เป็นของจากการล็อกอินนะครับ มาดูกันเลย มาดูครับว่าอันนี้จะได้ของดีเปล่านะ ผมเพิ่งตื่นเลยนะครับ เมื่อคืนฝนตกด้วย นอนสบายดีนะครับ เสียงก็เลยแปลกๆนิดนึงนะ อากาศเย็น หุย อันนี้เหมือนเคยเห็นวันนี้ อันนี้เหมือนเคยเห็นคนใช้เยอะนะ เดี๋ยวผมขออ่านรายละเอียดก่อนมันอ่านยังไงวะเนี่ยไอ้สัตว์ เมื่อตกแลนด์มาร์คของฝ่ายตรงข้ามโอกาส 46% สุ่มก่อสร้างแลนด์มาร์คบนที่ของฉันและก๊อปปี้จำนวนค่าผ่านทาง โอเคยกเว้นค่าผ่านทาง มันน่าจะดูดี เดี๋ยวขอแคปรูปกันก่อนละกัน แมวจอมก๊อปปี้นะครับ มา ต่อไปคือแพ็คนะครับผมแพ็คการ์ด 10 ตัวละครสุดฮิตนะครับ ดูกันเลย มาขอแคปรูปกันก่อนว่าจะได้ตัวอะไร อย่าเอาเจจักรแร้ขาว อย่าเอาเจผมแดง ผมแดงแต่ผิวดำนะครับ มา ป้าบ โอ้ อันนี้ก็เคย อันนี้ก็เห็นบ่อย อันนี้ก็เห็นบ่อย ดาร์กโอลิน เมื่อตกพื้นที่หัวมุมโอกาส 61% สร้างแลนด์มาร์คอัตโนมัติ1 อะไรเนี่ย พื้นที่ของฉันแบบสุ่ม โอกาสทอยลูกเต๋าอีก 1 ครั้งจำนวน 2 ครั้ง ใน turn ของฉันเมื่อตกแลนด์มาร์คของฉันโอกาส 45% รับการ recharge คือ recharge ไอ้ นี่นะครับผมการทอยลูกเต๋าอีกครั้ง เมื่อตกพื้นที่ก่อสร้าง แลนด์มาร์คของฉันโอกาส 40% ย้ายไปทันที ในพื้นที่หัวมุมนะครับผมหรือเป็นพื้นที่พิเศษนั่นเองนะครับ ก็ได้มานะครับสำหรับดาร์กโอลินนะครับผม แจ๋วเลย นี่นะผมวันนี้มีคีมูลแจกด้วยนะ โอ้โห ใครที่เล่นวันนี้นี่คือ โหดนะครับ แต่ว่าน่าจะเห็นเต็มเซิร์ฟเลยนะครับสำหรับคีมูลนะครับ ของแจกมันก็ดีนะครับผมมันดีอย่างไม่ดีอย่างครับผมมันดีตรงที่ เราได้เล่นนะครับผมมันไม่ดีตรงที่คนอื่นก็จะได้เล่นในที่เต็มเซิร์ฟแน่ๆเลยวันนี้นะครับเราจะได้เห็นดาร์คคีมูนกัน เอ้ยไม่ใช่ดาร์คคีมูนตัวคีมูนเนี่ย ไม่น่าจะต้องอัปเกรดนะครับเพราะว่ามัน max อยู่แล้วใช่ไหม เนี่ยครับมัน max อยู่แล้วนะครับที่แจกฟรีมา มันน่าเล่นอยู่นะตัวนี้ <laughs> นะเพราะว่าเป็นตัวแบบตัวยอดนิยมเลยนะครับสำหรับดาร์คคีมูนนะครับ ดาร์คโอลิน นี่นะครับดาร์คโอลิน เดี๋ยวผมไปวิดู ยังไม่หมดนะครับยังไม่หมดที่เราจะมาสุ่มในวันนี้ยังไม่หมด เราจะกดเข้ามาในอีเวนต์นะครับผมแป๊บหนึ่ง กดเข้ามาที่ item ตรงนี้ เล่นแผนที่ตกปลานะผมยังมีโอกาสได้ลุ้นเดี๋ยวผมเปิดลูกต่อก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ ป้าบโอเคมีแค่ตัวฮะ ป้าบโอ้นี้ได้เพชรเยอะเลยนะ ป้าบโอเค โอเค เดี๋ยวผมหมุนลูกเต๋ารอดีกว่ามีอะไรไหมลูกเต๋าไม่แค่ลูกเต๋าทองคำเหรอ ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นแหละนะ มา เราต้องไปเล่นแผนที่ตกปลานะครับผมเพื่อที่จะสุ่ม ตัวละคร S บวกได้นะครับผม กดไปเลยตัวละครนี่ไง ขอเดี่ยวๆหน่อยละกันมันจะได้จบเร็วๆนะครับ เดี๋ยวเราดูครับว่าเราจะใช้เซตไหนในการไปเล่นตกปลากันนะครับผมน่าจะใช้เอา นี่คือเราชนะแล้วเหรอเนี่ยงงชิบหายเลยครับโหมดนี้มันชนะยังไงก็ไม่รู้นะครับ ใครที่มีความรู้ก็คอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับอยู่ดีกูชนะเฉยเลยนะผมว่าผมจะไปตกปลาซะหน่อย เรามาดูครับว่าเราจะสุ่มได้ตัวส้นเท้าอะไรนะครับสำหรับ รอบนี้นะครับ ที่ผมออกดีๆนะครับผมมันจะเป็นตัวของ นี่นะเดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูนะครับ จักรแร้ขาวหายไปแล้วล่ะนะครับเดี๋ยวคงมาอีกนะครับ สำหรับตัวจักรแร้ขาวกับตัวเทอลาอะไรเนี่ยนั่นแหละนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเราจะเปิดได้ตัวเฮียอะไรนะครับสำหรับวันนี้ขออภัยในคำหยาบด้วยนะครับเพราะเอิญเป็น character ว่ะ โอเค มา ต่อไปก็นี่ไงกาแพ็กกาสุดฮิต แคปรูปอีกรอบหนึ่ง ปั๊บโอ้โหว่าแล้ว นี่ครับตัวเดิมเลยนะครับ ตัวเดิมเทอลาเทพอัคคีเมื่อก่อสร้างไปยังจุดสตาร์ท 51% 2 ครั้งเมื่อตกแลนด์มาร์คของฉัน หรือก่อสร้างโอกาส 50% ย้ายไปยังพื้นที่หัวมุมเป็นอะไรกับพื้นที่หัวมุมมากไหมตัวละครแต่ละตัวเนี่ย อะไรเนี่ยเมื่อตกที่หัวมุมจุดสตาร์ทเกาะร้างโอลิมปิกเที่ยวรอบโลก โดยตรงโอกาส 70% เลือกย้ายไปยังพื้นที่ต้องการของฉันทันที เมื่อก่อสร้างโอกาส 50% สร้างแลนด์มาร์คเพิ่มในที่อื่นสร้างแบบสุ่มพื้นที่ของฉันพื้นที่ทีมพื้นที่ว่าง เฮ้ย เราก็ท้อเหมือนกัน มานะครับผมเรามาเล่นคีมูลกันดีกว่านะครับสำหรับวันนี้นะครับมันคลิปมานานอย่างวะเนี่ย เราขอจัดเซตคีมูลกันก่อนนะครับผม แมวตัวนี้น่าใช้อยู่นะครับเดี๋ยวเราไปดูครับว่าอันดับเขาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับสำหรับ จี้ที่ผมมีนะครับ จี้ที่มี อ้าวอยู่ไหนวะเนี่ย โอ้โห อันดับเยอะนะ เอ้าแล้วแมวล่ะครับ ทำไมมีแค่จี้พวกนี้ล่ะเนี่ย จี้แมวผมอยู่ไหนอะ จี้แนะนำไม่ใช่สิ แมวอะจี้แมวทุกคน จี้แมวอยู่ไหน ผมมีแล้วนะจี้แมวอะอันดับ เฮ้ยมันไม่มีจริงเลย คีมูลตำนานคีมูลเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ทำไมจี้แมวไม่ขึ้นอ่ะผมมีจี้แมวแล้วนะเนี่ยมันขึ้นแค่จี้ลิงก์อ่ะทุกคน อันดับมาใหม่ มีแค่นี้เหรอผมมีแค่นี้จริงดิ หรือว่าอันดับมันต่ำมากๆเหรอ ไอเทมทั้งหมดจี้เครื่องราง เซ็งเลยนะครับตอนนี้ เนี่ยผมมีเยอะแล้วมันก็ขึ้นแค่จี้ลิงก์อ่ะทุกคนทำไมหรอผมไม่เข้าใจนะครับผมใครที่ รู้ก็อธิบายมาได้นะครับ อันนี้น่าจะดีอยู่นะครับยกเว้นค่าผ่านทางอะไรทำนองเนี้ย นะครับจะ copy จำนวนค่าผ่านทางของเมืองที่ตก มาที่มาตกและยกเว้นค่าผ่านทาง2ครั้ง สุ่มก่อสร้างแลนด์มาร์คด้วย น่าใช้อยู่ โอเคผมไม่รู้ว่าเก่งมากไหมนะครับผมเพราะฉะนั้นใครที่รู้ก็คอมเมนต์บอกนะครับเรามาตีบวกกันคลิปหน้าคงได้รีวิวนะครับสำหรับ ตัวนี้นะครับมันชื่อเฮียอะไรนะลืม อีมูนครับผมเป็นตัว meta ตอนนี้เลยใช่ไหมเป็นตีมันเป็นตัวที่เป็นอันดับหนึ่งนะครับผม โอ้โหตีบวกขึ้นง่ายเนาะ <laughs> มาแล้วก็เอา S กากๆไปยัด2อันแล้วมันก็จะกลายเป็นแม็กเลยนะครับ ผมดูก่อนนี่ไงหลุมดำ ปาบ7แล้วนะครับผมโอเคโอกาส 60% ใช่ไหม ไหน เมื่อตกแลนด์มาร์คของฝ่ายตรงข้ามโอกาส 60% สุ่มก่อสร้าง แลนด์มาร์ค บนพื้นที่ของฉันและก๊อปปี้จำนวนเราต้องตกพื้นที่ของฝ่ายตรงข้ามนะครับโอกาส 60% จะก่อสร้างแลนด์มาร์คบนพื้นที่ของเราและก๊อปปี้จำนวนค่าผ่านทาง ของเมืองที่มาตกและยกเว้นค่าผ่านทาง2ครั้งนะครับ ถ้าหากว่าตัวไหนมัน recharge ได้เนี่ยน่าจะเก่งเลยนะครับสำหรับ GD นะครับผม มาเราใส่เป็นเซตนี้ไปก่อนเลยนะครับน่าสนใจดีนะครับสำหรับตัวคีมูล เพราะฉะนั้นทุกคนก็อย่าลืมเข้าเกมมานะผมวันที่11เท่านั้นนะครับผมไม่ใช่วันที่11เท่านั้นแต่ก็วันที่11เท่านั้นแหละนะครับผม ถ้าเข้ามาวันที่11ทันคุณก็จะเล่นคีมูลได้อีกตั้ง2วันเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปรีวิวคงเป็นคลิปหน้านะสวัสดีครับ